ขอชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับ แล้วก็ชื่นชมทีมสตาฟโค้ชวันนี้ทุกคนก็พยายามที่จะเล่น วอลเลย์บอลในเกมของเรานะครับ แล้วก็ทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว เราต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับทีมโปแลนด์ด้วยนะครับ เขาเล่นดีมากแล้วก็แข็งแกร่งมากนะผู้เล่นทุกคนของโปแลนด์ที่ลงมาเล่นเนี่ยได้แสดง ศักยภาพและขีดความสามารถอย่างสูงนะครับ ในการเล่นวอลเลย์บอลในสไตล์ของเขา เขา นอกจากจะตัวสูงแล้วเขายังมี power มีการเสิร์ฟที่รุนแรง การตบที่หนักหน่วง แล้วก็ฉลาดนะครับ ปีนี้ดูเขาเล่นฉลาดขึ้นเยอะ แล้วก็การสกัดกั้นที่แน่นมาก มันทำให้ทีมเราเนี่ยจะเอาแต้มจากเขาแต่ละแต้มเนี่ยมันยากมากแล้วเราต้องเรียกว่าต้องทำสุดชีวิตเลย เรา จะพบว่าเราไม่ได้แต้มมาจากฟลุกๆเลยนะ เราได้แต้มมาจากโปแลนด์เนี่ยเราต้องทำแต้มกันเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็นักกีฬาของเราก็ยัง มีสปิริตในการต่อสู้ในการแข่งขันดีมาก ทุกคนมี fighting spirit ที่ดีนะครับ แล้วก็พยายามที่จะใช้เทคนิค ในการเล่น อย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทีมเวิร์กในการเล่นวันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เราอาจจะเสียในบางจุดสำคัญสำคัญ แต่ ผมคิดว่าก็น่าจะสามารถเอาไปปรับปรุงแก้ไขได้ แต่ที่สำคัญตอนนี้ทุกคนก็ยังมี ความต้องการที่จะต่อสู้มี passion ที่อยากจะเอาชนะ การพยายามที่จะเอาชนะอันนี้สำคัญ ซึ่งทุกคนก็มีนะครับ แล้วก็การรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันทุกคนก็มีนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศในการแข่งขันที่ดี ผมก็ดูแล้วนักกีฬาทุกคนเขาก็ไม่เครียดนะถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ทำไม่ได้เขาก็เสียดายแต่ก็ไม่ได้เสียใจนะเขาก็อยากจะ เล่นในเกมในรูปแบบของเรา แล้วก็เล่นอย่างให้สนุกอย่างเต็มที่เหมือนวันนี้ครับ แต่ก็อยากจะชนะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามชมและเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พวกเราก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามเอาชนะให้ได้ในทุกๆเกมที่ลงแข่งขันนะครับ แข็งแกร่งครับ เดี๋ยวเราขอกลับไปหารือกับทีมสตาฟโค้ชว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนใครยังไงบ้างนะครับ มีใครบาดเจ็บบ้าง เดี๋ยวต้องขอไปเช็คกับทีมแพทย์ทีมกายภาพแล้วสภาพร่างกายใครเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ครับต้องยืนยันผู้เล่นที่จะแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขออนุญาตหารือกันนิดนึงนะครับ แต่ภาพโดยรวมแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทุกคนนะครับ
ถือเป็นเกมที่ดีค่ะ ถึงเราอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างในบางจังหวะ แล้วก็ในบางจังหวะที่เรามีโอกาสแล้วเราไม่สามารถทำ point ได้ แต่โดยภาพรวมค่ะ ถือว่าเป็นเกมที่เราสตาร์ทได้ดีค่อนข้างดีค่ะ
ก็ มีแค่บางจังหวะแล้วก็แบบเสียดายโอกาสเนาะแต่ว่าภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะก็
ใช่ใช่
เอ่อ อยากชื่นชมน้องๆ เพราะว่าทุกคนแบบที่ลงมาคือมีความมั่นใจหมดมีความอยากเล่น แล้วก็กระหายที่อยากจะชนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย แบบ
ดีอ่ะเขาโตขึ้นจริงๆใช่ค่ะ
จะดีดีเขาโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นัดต่อไปพรุ่งนี้ต่อเนื่องเลยค่ะ
หนูว่านัดพรุ่งนี้เราน่าจะต้องไปดูข้อบกพร่องของเราในวันนี้ แล้วก็ไปดูเกมของของของทีมเขาค่ะ
อืม ของเขา
แล้วเราก็ต้องมาปรับปรุงทีมเรา แล้วก็ดูข้อด้อยของเขาว่าเราต้องเอาจุดไหนของเราที่เอาไปสู้เขา เพราะว่าวันเนี้ยถือเป็นเกมแรกของเรา เราค่อนข้างสตาร์ทได้ดีแล้ว
อืม
มันจะต้องค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าเราเริ่มปรับเข้ากับสนามเข้ากับทุกๆอย่างได้แล้วความรู้สึก feeling ต่างๆ มันมาแล้ว หนูมองว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่สนุกค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ก็เหมือนกันนะ <laughs> ก็เหมือนกันก็อยากเออเราก็คอยบอกกันเราก็คอยแบบบอกกันทุกลูกว่ามันเป็นยังไงเราปรับกันไปเพราะว่าในเกมมันเป็นเกมที่เร็วมากก็อยากให้แบบมันปรับกันเร็วๆแต่ทีนี้พรุ่งนี้เรามีเวลาไปประชุมแล้วทีนี้เราจะได้เออลดข้อพิพาทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆสุดท้าย
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ ชาวไทยทุกคนค่ะที่มาเชียร์ถึงสนามด้วย แล้วก็แฟนๆ ชาวไทยที่บ้านที่พยายามหาช่องทางในการรับชมในการเชียร์พวกเราค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ